เจ็ด คำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับภาษีศุลกากร หนึ่ง ภาษีศุลกากร คือการเก็บภาษีจากการนำเข้าสินค้าเพื่อเป็นกำแพงภาษี และเก็บภาษีจากการส่งออกเพื่อป้องกันอุตสาหกรรมในประเทศและส่งเสริมการส่งออก สอง ของต้องห้าม ของที่กฎหมายห้ามนำเข้าหรือส่งออกไปนอกราชอาณาจักร เช่น วัตถุลามก ยาเสพติด สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ สาม ของต้องกำกับ สินค้าที่กฎหมายกำหนดว่าต้องมีใบอนุญาตนำเข้าและส่งออก ต้องปฏิบัติตามประกาศอันเกี่ยวกับฉลากและใบรับรองการวิเคราะห์หรือเอกสารกำกับยาเป็นต้น สี่ ของตกค้างหรือสินค้าตกค้าง ของที่นำเข้ามาปล่อยให้อยู่ในความดูแลของศุลกากรนานถึง สอง เดือน สินค้าผ่านแดนที่นำเข้าครบ ห้า เดือนแล้วยังไม่ส่งออก ห้า ของอันพึงจะริบ ของที่ยังไม่ได้เสียภาษี ของต้องกำจัด ของต้องห้าม หรือของใดๆ ที่ไม่ได้ผ่านด่านศุลกากรโดยถูกต้อง หก ของยึดหรือสินค้าต้องยึด ของใดๆ อันพึงต้องริบตามพรบศุลกากร ถ้าเจ้าของมิได้มายื่นคำร้องเองภายใน หกสิบ วันสำหรับยานพาหนะ และ สามสิบ วันสำหรับสิ่งอื่นนับแต่วันยึดได้ให้ตกเป็นของแผ่นดิน เจ็ด เขตปลอดอากร ฟรีโซน เขตพื้นที่ที่กำหนดไว้สำหรับการประกอบอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมหรือกิจการอื่นๆ โดยของที่นำเข้าไปในเขตดังกล่าวจะได้รับสิทธิประโยชน์อากรตามที่กฎหมายบัญญัติ CTT Shipping เรายินดีให้คำปรึกษาฟรี บริการด้วยราคาที่คุ้มค่า ประหยัดกว่าที่คุณคิด พิกัดแม่น เอกสารเป๊ะ ต้อง CTT Shipping ง่ายครบจบในที่เดียว
CTT Logistics บริการ Import Export คลังสินค้าและขนส่งครบวงจร